ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับหลังเสริมแข้งไทยรวดเดียว4คนแต่ก็ยังไม่พอครับทางด้านช้างศึกยุทธถีสุพรรณบุรี FC จ่อที่จะคว้าตัวทางด้านเจสซี่ เครนปีกชาวออสเตรเลียจากเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมในฐานะโควต้าเอเชียอีกรายเลยครับและหลังจากที่ทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับเพิ่งเปิดตัว4นักเตะใหม่ประกอบไปด้วยทางด้านสลิงคานพรหมสุภะจักริดเวชพิรมสรวุฒิธรฤทธิ์และทางด้านพลเอกมณีกรเจนเซ่นเข้ามาร่วมทีมเพื่อสู้ศึกลิเวอร์ลีก 2021 ในเลกที่ 2 ไปแบบหมาดๆเลยครับโดยที่นัดล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานว่าผู้เล่นโควต้าเอเชียที่จะเข้ามาแทนที่ฮาเมดบาเตรีกองหลังชาวอิหร่านได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับว่าเป็นทางด้านเจสซี่ เครนปีกชาวออสเตรเลียจากเมืองทองยูไนเต็ดโดยเหลือเพียงแค่การตกลงรายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้นแหละฮะและทั้งนี้ครับซึ่งดาวเตะชาวออสเตรเลียรายนี้ครับหรือทางด้านเจสซี่ เครนครับจำเป็นต้องหาทีมใหม่เนื่องจากไม่ถูกเรียกติดทีมชาติฟิลิปปินส์ในศึกทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 ทำให้เจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงเล่นในไทยลีกในฐานะโควต้าอาเซียนทำให้ทางกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับจำเป็นต้องปล่อยตัวออกไปเพื่อหาผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแทนที่ในฐานะโควต้าต่างชาติต่อไปเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับกับหัวหอกชาวเนเธอร์แลนด์อย่างทางด้านเมวินเดอวูกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์ครับได้โพสต์อำลาทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดตอนสังกัดในลีโวไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยครับโดยที่หน้าทัพช้างเผือกครับเพิ่งเสริมทัพบิ๊กดิวในช่วงตลาดเล็กที่ 2 ด้วยการคว้าตัวทางด้านบิลโรซิมากองหน้าชาวบราซิลวัย 37 ปีมาจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเพื่อหนีโซนตกชั้นในลีกที่2เลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้แยกทางกับผู้เล่นต่างชาติออกจากทีมอีกหนึ่งรายเป็นที่แน่นอนเลยครับเมื่อทางด้านเมวินเดอวูศูนย์หน้าวัย 33 ปีครับออกมาโพสต์อำลาต้นสังกัดผ่านโซเชียลด้วยตัวเองนะฮะโดยสำหรับทางด้านเมวินเดอวูครับผ่านประสบการณ์ค้าแข้งในลีกมาอย่างโชกโชนทั้งกับอาร์มี่ยูไนเต็ดขอนแก่นยูไนเต็ดลำปาง FC และทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดครับโดยมีส่วนสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรซึ่งฤดูกาลนี้ครับยิงไปทั้งหมด2ประตูทำ3แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีก14 เกมเลยครับสำหรับทางด้านเมวินเดอวูเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ไทยลีก 2 กับทางด้านเจ้าบุญทุ่มอย่างทางด้านราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์น้องใหม่เจ้าบุญทุ่มแห่งศึกไทยลีก 2 ซีซั่น 2021 ครับล่าสุดมีข่าวฮือฮาเมื่อบอร์ดบริหารทีมครับได้ปิดดีลคว้าตัวทางด้านโชอาเวสอดีตกองหน้าของทีมชาติบราซิลและอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษของทางด้านแมนซิตี้และทางด้านเอเวอร์ตันเข้ามาร่วมทัพในลีกที่ 2 ครับโดยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้เลยครับโดยจีน่าทางด้านโชอาเวสครับกำลังจะเป็นนักเตะต่างชาติระดับโลกรายที่ 3 ที่จะเข้ามาอยู่กับทีมลำพูนวอริเออร์ต่อจากทางด้านอลิสซิโซโก้แข้งของทางด้านลิเวอร์พูลและทางด้านเจฟเฟนซัวเรสทางด้านอดีตกองหน้าของทางด้านบาร์เซโลนาที่มาอยู่กับทีมเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเลยฮะ และสำหรับทางด้านโช อัสเวสครับปัจจุบันอายุ 34 ปีครับกลับมาค้าแข้งที่ทางด้านโครินเธียโดยก่อนหน้านั้นครับได้ผ่านการค้าแข้งกับทีมเจลีกญี่ปุ่นอย่างทางด้านนาโกย่าแกรมปัสมาแล้วในซีซั่น 2018 ถึง 2020 ครับสำหรับทางด้านโช อัสเวสและทางด้านราชันโคขาวลำพูนวอริเวอร์ฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับยังอยู่กับทางด้านลำพูนวอริเวอร์ครับเมื่อไม่ใช่แค่ทางด้านโช อัสเวสเลยครับลำพูนวอริเวอร์เตรียมที่จะคว้าแข้งอาเซียนชุดลุยซูซูกิครับเข้ามาเสริมแกร่งอีกรายเลยครับโดยหลังจากที่ทางด้านเป็นที่ยืนยันเลยครับว่าอดีตนักเตะของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลำพูนวอริเวอร์กำลังเจรจาเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมนั่นก็คือทางด้านโช อัสเวสหัวหอกแซมบ้าบราซิลวัย 34 ปีจากสโมสรโครินเธียทีมดังในศึกบราซิลครับซึ่งต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าดิวจะลุล่วงตามเป้าหมายหรือไม่เลยฮะและที่ขนาดล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวภายในทีมครับว่าดีลของทางด้านโช อัสเวสกำลังคืบหน้าไปด้วยดีเพื่อเข้ามาแทนที่ของทางด้านเจ้าเปโดรหัวหอกบราซิลที่ปล่อยไปให้กับทางด้านพิษณุโลก FC ทีมในศึกไทยลีก 3เลยฮะและนอกจากนี้ครับทางด้านลำพูนวอริเวอร์ครับยังจะได้นักเตะทีมชาติในอาเซียนที่เป็นแข้งแกนหลักของทีมครับซึ่งกำลังแข่งขันในศึกทางด้านซูซูกิครับ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์อยู่ในขณะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยครับเพื่อเข้ามาเป็นนักเตะโควต้าอาเซียนที่ยังว่างอยู่แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากกว่านี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่การประกาศผลการจับฉลากศึกช้างเอฟเอคัพ 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับโดยเมื่อวันนี้ครับเวลา 13 นาฬิกาครับของวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาครับได้มีการจับฉลาก 16 ทีมสุดท้ายของการแข่งขันในศึกช้างเอฟเอคัพ 2021 ซึ่งมีหลายทีมทั้งทีมเล็กและทีมใหญ่ครับต่างตบเท้ากันเข้าสู่ทางด้านรอบ 16 ทีมสุดท้ายและมีเป้าหมายก็คือแชมป์เท่านั้นแหละฮะ ซึ่งทั้งนี้ครับการจับฉลากใน 16 ทีมสุดท้ายครับได้มีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบจากศึกลีโวไทยลีกเป็นจำนวน 12 ทีมด้านไทยลีก 2 ครับส่งเข้าประกวด 2 ทีมส่วนจากศึกไทยลีก 3 ทะลุเข้าสู่รอบได้ 2 ทีมนะครับโดยผลการจับฉลากประกบคู่ในรอบนี้ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ผลสรุปดังนี้ครับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้ 4 จะพบกับลำปาง FC ทรูแบงคอกยูไนเต็ดพบกับโปลิศเทโร FC ลำพูนริเวอร์พบกับหนองบัวพิชญ FC เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับสุพรรณบุรี FC และทางด้านสงขลา FC พบกับสมุทรปราการซิตี้เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับสุพรรณบุรี FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดพบกับอุทัยธานี FC และ BG ปทุมยูไนเต็ดคู่บิ๊กแมตช์พบกับการท่าเรือ FC แหละครับโดยที่หน้าทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้ครับจะได้รับเงินรางวัล 5 ล้านบาทพร้อมสิทธิ์ในการลุยศึกทางด้านเอเชีย 2023 รอบแบ่งกลุ่มครับส่วนรองแชมป์จะได้เงินรางวัล 1 ล้านบาทไปครองเลยครับซึ่งทั้งนี้ครับการแข่งขันทั้ง 8 คู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกช้างเอฟเอคัพ 2021 จะฟาดแข่งกันในวันพุธที่ 19 มกราคมครับส่วนเวลาและการแข่งขันจะมีการอัปเดตยืนยันจากฝ่ายจัดการแข่งขันอีกครั้งภายหลังเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทีมชาติไทยครับเชื่อว่าแฟนบอลไทยหลายคนต่อหลายคนครับต้องมีอาการผวาไปตามๆกันครับเมื่อล่าสุดทางด้านไมเคิลโอเว่นอดีตศูนย์หน้าของทีมชาติอังกฤษและสตาร์ดังที่เคยค้าแข้งทั้งลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดและทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาทำนายว่าทีมชาติไทยครับจะสามารถผ่าด่านเข้าไปเป็นแชมป์อาเซียนได้อีกครั้งในหนนี้แหละฮะโดยชินาดดาวเตะเจ้าของฉายาทางด้านเบบี้โกดครับวัย 42 ปีถูกทางด้านจอห์นลุกผู้สื่อข่าวชื่อดังจากช่อง Fox Sports ถามถึงทีมแชมป์ของรายการซูซูกิคัพ 2020 หรืออาเซียนคัพที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพครับซึ่งทั้งนี้ครับทางด้านโอเว่นครับก็ตอบชัดว่าทีมชาติไทยนี่แหละครับที่จะคุมทีมโดยมาโน่ โพลกิ้งกุนซือชาวบราซิลที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้อย่างแน่นอนแหละครับโดยสำหรับทางด้านไมเคิลโอเว่นครับเคยคุมทางด้านมาเตะบิ๊กแมตช์กับอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยหลายครั้งในสมัยที่อยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลและทางด้านเรอัลมาดริดในช่วงต้นปี 2000 หรือกว่า 20 ปีที่แล้วแหละครับสำหรับทางด้านไมเคิลโอเว่นถือว่าผวากันเลยทีเดียวครับจากการทำนายของทางด้านไมเคิลโอเว่นที่ผ่านมาเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ